แต่ก็ต้องขอบใจเธอทุกคนนะ ขอบใจทุกคนขอบใจที่ มีใจ สนใจในเรื่องวัดปฏิบัติ เพราะว่าอะไร ศาสนาของพระพุทธเจ้าเนี่ย ยุคนี้ คนที่จะมีให้ให้ความสำคัญเนี่ย มันมีอยู่มากก็จริง แต่ว่าการที่จะเข้าถึงแก่นสารสาระในสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรง ประทานความ รู้ให้เราได้นำไปปฏิบัตินะ มันน้อย คือมีคนสนใจน้อยไม่ใช่ว่ามีคนสอนน้อยนะคนสอนนะมันเยอะ แต่คนสนใจที่อยากจะ ปฏิบัติตามเนี่ยมันน้อย ส่วนใหญ่แล้วก็ พวกวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็เยอะ ที่ก็คุยกันตามสื่อตามอะไรกันที่นั่น มันเยอะมาก ถกเถียงกันในเรื่องที่ตัวเองไม่ได้ทำหรอก แต่ว่า ก็ขอให้ได้คุยขอให้ได้วิพากษ์วิจารณ์ได้ได้คิดได้ทำอะไรของเขาตามนั้นเนี่ย แต่ว่าคนเหล่านี้ไม่รู้ว่าโทษของการที่ไปปรามาสพระธรรมเนี่ยมันนรกนะ เธอจะเห็นว่าโอ้เขานี่ให้ความสนใจในธรรมะธรรมโมกันน้อยคุยธรรมะกันอันนั้นกันถกเถียงกันคำนั้นอะไรวิพากษ์วิจารณ์กันไปกันมาอะไร อย่าลืมนะว่า ธรรมของพระพุทธเจ้า ไม่ต้องมาวิพากษ์วิจารณ์ ถ้าเรายังวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยเราตีตัวเสมอท่าน เราลบหลู่คุณท่าน อย่างนี้ เขาจดในบัญชีเลยนะ ปรามาส พระรัตนตรัย คนที่เขามีใจศรัทธาเนี่ยเขาไม่กล้าหรอก เขาต้องรับฟังแล้วก็ลงมือปฏิบัติอย่างเดียว เพียงแต่การรับฟังของแต่ละคนเขาอาจจะได้มีโอกาสรับฟังน้อยอย่างเรามีโอกาสรับฟังมาก เพราะว่าหลวงพ่อท่านเมตตาถ่ายทอด ความรู้ที่หลวงพ่อท่านเข้าใจตามพระพุทธเจ้าสอนมากให้เราได้รับฟังหลายด้านหลายมุมนะแล้วว่าทุกอย่างที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสแสดงเอาไว้เนี่ย หลวงพ่อก็เก็บเรื่องราวเหล่านั้นมาถ่ายทอดให้เราฟังโดยตลอด เราทุกคนส่วนใหญ่ก็เลย มี มีด้านความรู้อย่างนี้เยอะ แต่ตอนที่เราลงมือปฏิบัติเราไม่ได้ใช้ทั้งหมดนี่ เราก็ต้องค่อยๆ ตายกำลังใจของเราว่าต้นๆแค่ไหนเราไหวอันไหนเราทำได้ก่อนใช่ไหมล่ะ เราก็ค่อยทำของเราไปส่วนที่มันเกินกำลังเราเราก็รู้ไว้แต่ว่าเรายังไปไม่ถึง เมื่อไปไม่ถึงเราก็เก็บเอาไว้ก่อน ก็ไม่ต้องไปตามคิดตามพิจารณาให้ให้ใจเรารู้สึกว่าเอ๊ะเป็นอย่างนั้นใช่มั้งนะคงจะเป็นอย่างนั้นไอ้คงเป็นอย่างนั้นนั่นแหละ มันก็เหมือนเราไป ตีตัวเสมอ ในความรู้ของพระ ว่าเราก็รู้อย่างนั้นแหละ พระก็สอนอย่างนี้กับเรารู้อย่างนี้แหละ อย่างนี้ เรื่องราวเหล่านี้มันเป็นเรื่องละเอียด มาก การที่จะตกในข้อหาปรามาสเนี่ย มันมีอยู่ง่าย เธอทุกคนเนี่ย ควรจะต้องระวังเรื่องนี้ เยอะหน่อย แต่ถ้าเราศึกษาของเราเราก็ลงมือทำไปถ้าทำไปแล้ว เรารู้สึกขัดข้องอะไรเราก็ไปกราบเรียนถาม ท่านผู้รู้เอาเข้า ท่านผู้รู้เขาก็จะแนะนำให้เราพอแนะนำปั๊บเราก็เอาไปทำต่อ พอทำต่อถ้าติดขัดอะไรปั๊บเราก็ไปถาม ผู้คนที่เขารู้จริงๆเขานะเราก็ทำอยู่อย่างเนี้ย ความรู้ของเรามันไม่จำเป็นจะต้องรู้เยอะแต่ถ้ามันมาถึงจุดเข้าใจแล้วมันรู้มันเอง มันไม่ต้องอะไรหรอกมากหรอกนะ แต่ในเรื่องที่เราเรารู้แล้ว เราก็อดที่จะ วิพากษ์วิจารณ์ในความรู้ที่เราฟังมาอันนี้มันเสี่ยงหน่อยนะ ถึงจะเป็นเรื่องที่เราชอบก็เรียกว่าเราชอบที่จะ วิตกวิจารณ์ ในถ้อยคำที่มันน่าสนใจหรือว่าเรื่องราวใน คำสั่งและคำสอนของพระพุทธเจ้าใช่ไหมล่ะ แต่มันไม่เหมาะหรอกนะเพราะว่าเหมือนเราไปตีตัวเสมอ ไปเสมอพระพุทธเจ้า ดีไม่ดีแล้วก็โอ้อวดว่าเรา คิดได้ คิดเป็น อะไรอย่างนี้ เราจึงต้องทำไมขอเข้ามาพระรัตนตรัยกันทุกวันทุกคืน เพราะว่าเรื่องบางเรื่องเราก็ไม่รู้ว่าเป็นโทษใช่ไหมล่ะ แต่เรื่องนี้มันมีโทษจริงๆถ้าเธอ ไปสำนักพญายมได้แล้วก็ เธอคงไปเห็นนะ ในสมุดที่เขาจดบันทึกเอาไว้ อย่างนี้ยุคนี้นะ เยอะมากเลย มันต้องบอกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ ได้รับพวกสื่อสารในคำ ที่มาจากพระพุทธเจ้าเนี่ย แล้วก็เอาวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา แล้วก็มาก็เรียกแหละคุยโต้ตอบกันน่ะ เขียนโต้ตอบกันไปโต้ตอบกันมานะ แสดงความคิดแสดงความเห็นของตัวเองลงไปอย่างเงี้ย ไอ้แบบนี้แหละมันน่ากลัว มันน่ากลัวตรงที่ว่า เรารู้เท่าไม่ถึงการ ไป พิจารณาในสิ่งที่เราก็รู้ไม่จริง และเราก็ถ่ายทอดความรู้ไม่จริงของเราเนี่ยคนอื่นเขาก็ คิดไปด้วย พอคิดไปด้วยเขาก็ไปวิพากษ์วิจารณ์ของเขาต่อไปอีกบางคนก็เชื่อ เชื่อแล้วเขาก็จำไปผิดๆพอจำผิดๆปุ๊บเขาก็ไปวิพากษ์วิจารณ์ต่อกับคนอื่นอีกไปเถียงกับคนอื่นอีก ไอ้นี้มันไม่จบ มีเยอะ ถ้าจะเป็นผู้ที่อยู่ในพวกที่สื่อสารกันแบบนี้นะเราจะเข้าใจเลยว่ามันเยอะมาก ถ้าจะมองในมุมนี้มุมดีหน่อยก็เหมือนว่าคนสนใจในธรรมะธรรมโมเยอะหน่อย แต่จริงๆไม่ได้ไม่ใช่เลย เป็นคนอวดเก่งกันซะมากกว่า อวดว่าตัวเองก็กูก็รู้ มึงรู้กูก็รู้มึงยังรู้ไม่ครบแน่อ้างขึ้นมาเลย งัดหนังสือเล่มนั้นนะงัดไปไตรปิฎกข้อนั้นข้อนี้ขึ้นมาใช่ไหมล่ะอ้างขึ้นมาถกเถียงกันใหญ่เลยแทบจะตีกันไฟไหม้อยู่ใน นั่นแหละคอมพิวเตอร์ คงจะร้อนฉ่าไปแล้วแหละ อะไรอย่างนั้น ฉันพูดเนี่ยฉันไม่ได้ไปยุ่งเลยนะเรื่องนี้ ฉันเพียงแต่เดาๆว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้กันไหมล่ะ นั่นเราเอง ต้องระวังอย่าไปยุ่งกับเขา อย่าไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรในสิ่งที่เรารู้ไม่จริง ถึงเรารู้จริงคนรู้จริงเขาก็ไม่พูดอะไร เพราะว่าพูดกับคนประเภทนั้นก็เปล่าประโยชน์ ประโยชน์เขาก็ไม่พูดอะไรใช่ไหมเราก็ปล่อยมันไป มันอยากตกนรกก็ปล่อยมันตกนรกไปเราไม่ต้องไปห้ามมัน อย่างนี้เป็นต้น กรรมอันเนี้ยมันไปริดรอนเรื่องมรรคผลเลยทีเดียวนะ ทำให้การปฏิบัติที่เขาควรจะก้าวหน้าใช่ไหมล่ะไม่ได้อะไร ตายไปก็ต้องไปคุยกับที่สำนักสลุงพญายมกันก่อนล่ะ จะรอดไม่รอดยังไม่รู้เลยเพราะว่ากรรมนี้ใหญ่หลวงนัก การตีตัวเสมอพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล็กๆลบหลู่คุณท่านตีตัวเสมอท่าน โอ้อวด ในเป็นอุปกิเลสมา เป็นในอุปกิเลสสิบประการนี่แหละโทษหนัก เราตีตัวเสมอพ่อแม่เราก็ยังถือว่าหนักแล้วนะ แต่ถ้าเราไปตีตัวเสมอพระอริยสาวกในพระศาสนายิ่งหนักกว่าอีก และนี่ไปตีตัวเสมอพระพุทธเจ้า หนักเข้าไปใหญ่เลยเรียกว่าหนักสุดเลยก็ว่าได้อย่างเงี้ย ใครเคยทำบ้างไหมล่ะ ไม่เคยโชคดีแล้ว อย่าไปยุ่งกับมันนะ แค่มันอยากเก่งปล่อยมันเก่งไป ไม่ต้องไปด่าไม่ต้องไปเตือนไม่ต้องไปถกเถียงแล้วก็มาละปล่อยมันไป ปวดกระบาลเสียเวลาเราเปล่าๆใช่ไหมล่ะ เวลาเราเหลือน้อย การเกิดของเราเราไม่ได้เพื่อจะไปเกิดอีกนี่ เราต้องใช้เวลาของเราให้มันคุ้มค่าหน่อยนะ วันนี้คุยกันไม่กรรมฐานหรอก คุยกันให้ได้อารมณ์นิ่งๆ ได้บรรยากาศเลยมาฝนตก เออ เห็นเขาว่าอะไรวันนี้ พระอาทิตย์ทรงกฎเลย แต่เรื่องอย่างนี้เราไม่รู้จะไปขอบใจท่านทั้งหลายยังไงหรอกนะเพราะว่า ท่าน ท่านอุตส่าห์ให้โอกาสก็นับว่าเป็น อะไร เป็นความเมตตาต่อพวกเราเหลือเกินแล้ว และให้เราทำเล่นๆแล้วก็ มันรู้สึกละ ว่าเราไม่สมกับสิ่งที่ท่าน หยิบยื่นให้นะ เรื่องนี้เราจะเราก็ต้องเต็มที่ของเราไปเหมือนกัน ในในการที่จะ ทำสิ่งนี้ขึ้นมาเพราะว่ามันมันไม่ได้เป็นประโยชน์เรา เราไม่ได้ทำเพื่อเราใช่ไหมล่ะ เราทำเพื่อ ทุกๆคนในแผ่นดินผืนนี้ ทำเพื่อพระราชาด้วย ทำทุกคนที่เกิดอยู่ในแผ่นดินสยามประเทศนี้ด้วย ในความที่เราตั้งใจอย่างเนี้ยมันดูมันยิ่งใหญ่ แต่ว่า เราก็ไม่ได้หวังอะไรกับสิ่งที่เราตั้งใจอย่างนี้ เพราะเป็นของ เล็กน้อยสำหรับ การที่เราจะไปให้พ้นจากการเกิดเพราะที่เราจะไม่มาเกิดเรื่องนี้ยังเล็กๆไป เราไม่ยุ่งก็ได้ จะเกิดอะไรก็เกิดไปก็ได้ แต่มันก็จะขาดอะไร ขาดที่เรามันไม่มีความเมตตาใคร ไม่มีใจสงสารใคร มันจะกลายว่าการปฏิบัติที่เราไม่ยุ่งกับใครก็ได้ไม่สนใจใครก็ได้โดยไม่มีเมตตากรุณาไว้เลยเนี่ย ถ้าเราจะปฏิบัติอย่างอื่นได้ผลไหม ไม่ได้ผลหรอกนะ เพราะสิ่งเล็กๆน้อยๆ ที่เป็นของพื้นๆของการเข้าถึงความดีเรายังละเลย เหมือนบางคนเขา เขาบอกเขาปฏิบัติเคร่งครัดดีแต่ว่าพ่อแม่ตัวเองกลับไม่มีความรู้สึก ที่จะ ใยดีแยแสอะไร อย่างนี้เป็นต้น อย่างนี้มันหมายความว่าคุณเอาแต่คุณทำคุณว่าคุณดี คุณประกาศตัวว่าคุณเป็นคนดีเออเป็นคนที่รักษาศีลไปนุ่งขาวห่มขาวในวัดปฏิบัติเป็นจริงเป็นจัง แต่กับคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ของคุณคุณไม่แยแสเลย ไม่ได้ยินดีสนใจเลย ก็ของที่อยู่ กับเราแท้ๆเรายังละเลยได้แล้ว ไอ้การประกาศตนหรือแสดงตนว่าเป็นเป็นนักปฏิบัติ อย่างนี้มันก็เหมือนเป็นภาพหลอกให้คนอื่นเขาหลงเชื่อว่าเราเป็นนักปฏิบัติใช่ไหม แต่ในเนื้อแท้จริงๆมันไม่มีไม่มีอะไรในใจที่ ได้ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าแม้สักนิดหนึ่ง เพราะความคำว่าเมตตามันยังไม่มีกับคนที่เขาดีกับเรา ไอ้คนไม่ดีกับเราเธอจะมีกับเขายังไง มันเป็นไปไม่ได้ เราพิจารณากันตรงไปตรงมานะ ว่าคนที่เขารักเรามากเขาให้เราทุกอย่างเรากลับยังไม่มีความรักกับเขาเลยเนี่ย แล้วเธอบอกฉันรักคนนู้นฉันรักคนนี้ฉันรักสัตว์ฉันรักอะไรฉันรักเขาเหลือเกินแต่พ่อแม่เรากลับไม่มีความรู้สึกอย่างนี้ด้วย แล้วเราจะมาถือว่าพ่อแม่ไม่ดีกับเรานะไม่ได้หรอกนะแต่เขาไม่ดีกับเราเนี่ยเขาฆ่าเราตั้งแต่อยู่ในท้องแล้ว ไม่ฉะนั้นเขาเวลาเขาออกมาก็เหวี่ยงเราทิ้งลงไปที่ไหนก็ได้ข้างทางเยอะแยะไป ไม่เห็นจำเป็นจะต้องเก็บมันเลี้ยงให้มันลำบากกายลำบากใจเขาใช่ไหมล่ะ เขาก็ทำได้ง่ายๆเพราะเราไม่มีสิทธิ์จะไปต่อสู้เขาอยู่แล้ว ออกมาตัวกระเปียกนิดเดียว ยังไม่ลืมตาเลยเดินก็ไม่เป็นพูดก็ไม่ได้ จะเหลืออะไรเลยมันล่ะเขาจะเหวี่ยงในก็ได้ แต่ว่าท่ามกลางเบื้องปลายมันเป็นเรื่องของความประพฤติของเรา ที่ เราเนี่ยอาจจะไม่เข้ากับเขา หรือว่ามันเป็นวิบากกรรม กันมาในการก่อนมันจึงทำให้เกิดกลายเป็นศัตรูกัน ไม่ไม่สามารถจะเกื้อกูลให้ความสุขซึ่งกันและกันได้ ไอ้นี่เราก็ต้องมองว่าเออ มันเป็นกรรมก็ชดใช้ไป และอย่าไปทำเพิ่ม นี่มันขอเข้ามาเขามันให้เขาอดทนให้กับเราบ่อยๆเข้าเราก็ตั้งใจทำความดีของเราทำความดีให้เขาไปเรื่อยๆวันหนึ่งข้างหน้ากรรมก็คลายตัว จากที่เขาไม่รู้สึกว่าเห็นเราดีเขาก็เริ่มกลับมามองเราบ้าง เริ่มมาเอ็นดูเราบ้าง อย่างนี้เป็นต้นอันนี้เราก็ต้องยอมรับว่าเราก็ต้องมีส่วนผิดเยอะ ผิดเพราะหนึ่งเราคงไปแสดงกับสิ่งนี้กับกับคนที่เขาเป็นลูกเรามาก่อน หรือใครต่อใครมาก่อน มันจึงกรรมมาย้อนมาถึงเราไง ทำให้เราไม่มีความสุขกับการได้อยู่กับพ่อกับแม่เรา เราจะมองมุมเดียวว่าเป็นเพราะ แม่ไม่รักพ่อไม่รักเรา เราก็เลยไม่รักตอบ อย่างเนี้ยแล้วเขาแสดงกับเราไม่ดีไม่เหมือน ไม่เหมือนกับพี่ไม่เหมือนกับน้อง กับเราไม่เห็นใส่ใจพูดวาจาก็ไม่เพราะเท่าคนนั้นให้ของก็ไม่เท่ากับคนนี้เราก็ต้องคิดว่าความรักของเขามันลำเอียง ทำไมเราไม่ย้อนดูว่าเรามันดีดีมากขนาดที่ เขาจะต้องมาดีกับเราทุกอย่างหรือยังไง แต่เราไม่ลำเอียงเราก็ต้องกลับมาดูตัวเราบ้างใช่ไหมเอ๊ะเราคงทำอะไรไม่ดีนะสิ ถ้าชาตินี้เราคงเราไม่ได้ทำอะไรก็ชาติก่อนๆล่ะ เราอาจจะไม่ได้ทำกับเขาเราอาจจะทำกับคนอื่นก็ได้แต่กรรมเหล่านี้มันทำให้เราต้องมารับผลจาก ในสิ่งที่ทำให้คนอื่นเขามีความทุกข์ใจ พอมาอยู่กับพ่อแม่เขาจะดีกับเราแต่ว่าเรากลับมีความคิดเห็นผิด แล้วก็เกิดมองเขาไปในทางที่ผิดๆแล้วแสดงกริยาไม่ดีกับเขาเขาก็แสดงกริยาไม่ดีกับตอบมา มันไม่ใช่ของแปลกเลยที่คนเป็นพ่อเป็นแม่เขาก็ต้องพยายามยับยั้งกริยาสิ่งที่ไม่ดีกับเรา วันนี้เหมือนคนอื่นคนอื่นก็เห็นเราเลวเขาก็ปล่อย เขาไม่ยุ่งหรอก ก็ไม่มาเสียเวลายุ่งกับชีวิตของเราเสีย ให้มัน อะไรยุ่งกับชีวิตเขาทำไมใช่ไหมล่ะเขาก็ปล่อยนะอย่างนี้ไม่ดีก็ไม่ดีตามใจเองแต่พ่อแม่เขาไม่ปล่อยนี่นี่ เรานิดนึงหน่อยนึงเรามีจริยาไม่ดีนะ กิริยาไม่ดีพูดไม่ดีปั๊บเขาไม่ปล่อยหรอกนะ เขาต้องจัดการเธอทันทีเลยนะยับยั้งเธอทันทีพูดดีแล้วไม่หยุดเขาก็ต้องขึ้น ขึ้นคำพูดให้มัน แรงขึ้นสูงขึ้นใช่ไหมล่ะหนักๆเขาก็ต้องพูดวาจาไม่พอเขาก็ต้อง ใช้อย่างอื่นช่วยยับยั้งเนี่ย แต่คนรับมันก็มองมุมเดียวว่า ทารุณกรรม แม่กูทารุณกรรมเหลือเกิน เอะอะตีเอะอะด่าเอะอะก็ตีเดี๋ยวก็ด่าเดี๋ยวก็ด่าเดี๋ยวก็ตีพูดดีไม่มีว่างั้น และตัวเราดีดี ดีมากเลยเถียงสักคำก็ไม่เถียง พูดวาจาเพราะทุกคำ จ๊ะจ๋าทุกคำแม่จ๋ามึงมาจ๋ากูทำไม มีไหม ไม่มีแล้วแต่เรา จ๊ะจ๋ากับเขาเขาก็ยิ้มสิ เราแม่เรียกเรียกแม่ มีอะไรมีธุระอะไรไม่ว่าง มันน่าพูดดีด้วยไหมล่ะอย่างนั้น คนที่เขาจะเอาดีได้ในการปฏิบัติ เธอไม่จะไปดูไกล ดูการแสดงกับคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ ดูเอาไว้ นั่นคือสิ่งที่ฝึกจิตใจของคนถ้าพื้นฐานเขามีความละเอียดปราณีตการแสดงกับคนที่เป็นผู้มีพระคุณเขาก็ปราณีตกันไปด้วย คนที่มีจิตปราณีตแบบเนี้ยโอกาสที่เขาจะเข้าถึงมรรคถึงผลเนี่ยมันง่าย เพราะธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นของปราณีต มันจะใช้ความหยาบเข้าไปเข้าใจแล้วไม่ได้หรอกจิตใจมันต้องอ่อนโยนมีความอ่อนน้อมใช่ไหมล่ะมีสัมมาคารวะมีความรู้จัก คุณของคนที่เขาดีกับเรามันถึงจะไปเข้าใจในธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าได้ ไม่ใช่ตาสีตาสาที่ไหน ฟังกันแล้วมาตั้งเถียงนั่งด่านั่งเถียงนั่งวิว่าวิพากษ์วิจารณ์กันไปตุกเป็นตาอย่างเนี้ย ไอ้นี่มันมาจากไหนของมันล่ะนั่นนะ แต่มันไม่โผล่มาจากนรกมันจะมาจากไหนกันนะ มันก็เอาแต่เรื่องแบบนั้นมา คุยกันให้มันเลอะเทอะกันไป แต่ที่คนเขามีจิตใจละเอียดปราณีตเรื่องนี้เขาไม่กล้าหรอกนะ เขาถือว่าเป็นของสูง คำสอนของพระพุทธเจ้ามันเหมือนคำคำสอนพ่อแม่เราเนี่ยเราจะกล้าเถียงเขาไหมล่ะ เขาพูดคำอะไรเราก็ต้องเออคิดเออเขาเขาก็พยายามตักเตือนเรานะ มันทำให้เราจำได้ เวลาเวลามันผ่านไปแล้วใช่ไหม เราก็จะย้อน นึกถึงภาพเก่าๆโอ้นี่ถ้าแม่เขาไม่ด่ากูตอนนั้นนะ เราก็คง เป็นไอ้ตัวอะไรเร็วๆสักตัวไปแล้วป่านนี้แหละนี่เขายังด่าเราเขายังตักเตือนนิสัยเรานะยับยั้งความไม่ดีของเราไว้ก่อนเราก็เลยปรับปรุงเปลี่ยนแปลงถึงตอนนั้นมันจะไม่เข้าใจอะไรคืออะไร แต่พอเราโตขึ้นมาเราก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าอ๋อ ที่ท่านทำนี่ท่าน ต้องการให้เราดี ว่างั้น นี่คนที่เขามีความประพฤติละเอียดปราณีตเวลาเขาฟังธรรมเขาก็ น้อมย้อมเขาได้น้อมใจเข้าหา ภาษาบาลีเขาเรียกอะไรมโนมนสิการ เออมโนนิโสมนสิการอะไรก็ไม่รู้ ที่ไม่รู้ก็เพราะว่าไม่เคยอ่าน ทำไมไม่อ่านน่าจะอ่านได้บ้าง พูดอะไรไม่ถูกไม่ถูกอะไรเลยพูดทำไม เขาก็ด่าเอาก็เชิญด่าให้เมื่อยปากไปก่อนกันแล้วกัน เพราะว่า ก็ไม่ได้สนใจคำคำที่จะอยากจะด่าก็ว่าด่าไป เพราะว่า เราไม่ได้ไปติดใจเรื่องศัพท์ จะถูกจะผิดก็เป็นเรื่องของศัพท์ แต่เรื่องของ การปฏิบัติเราก็ว่าไปตรงๆของเรา เอาตามนั้นนะ นั้นถ้าเรามีจิตใจอ่อนน้อมอ่อนโยนเข้าหาในธรรมได้เนี่ยเธอก็ฟังธรรมรู้เรื่อง ฟังธรรมง่าย เข้าเข้าถึงธรรมง่ายปฏิบัติเห็นความจริงง่ายแล้วเธอก็มีจิตที่สามารถสอนเขาเรียกว่าจิตเธอเริ่มว่าง่ายสอนง่ายเห็นไหมล่ะ เออมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ใกล้ๆจะจบกิจ จิตของเธอจะต้องกลายเป็นคนที่ว่าง่ายสอนง่าย แล้วก็เชื่อฟังคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ จนเธอนั้นเรียนรู้ในสิ่งที่ครูบาอาจารย์สอนได้อย่างครบถ้วนจนเธอสามารถเป็นครูบาอาจารย์ได้นั่นเนี่ยเธอถึงจะจบกิจในพระศาสนา จิตของเธอนะมันถึงจะสมบูรณ์แบบ นั้นขั้นตอนของจิตมันมีก็เรียกมันผ่านไปทีละขั้นละขั้นขั้นยามเราคบคนที่ยังไม่รู้ว่าเป็นมิตรหรือเป็นศัตรู จนเราไปคุกคีกับคนพาลแล้วก็ไปเป็นสันดานเลวแบบเขาไป จนเราค่อยๆถอยหลังกลับมามาเจอคนดีใช่ไหมมันก็ดีบ้างก็เจอคนเลวบ้างดีบ้างเชื่อมันบ้างเชื่อคนนี้บ้างก็ว่ากันไป กว่าเราจะเริ่มมีความเบื่อหน่ายความทุกข์ความเราก็เริ่มเนี่ยมีคนที่เขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มากขึ้นเขาก็เริ่มสั่งสอนเราเออพอเขาสั่งสอนเรามาเราก็เริ่มเชื่อเริ่มฟังเริ่มปฏิบัติตามเอ้าเริ่มดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับแต่เราก็ยังไม่เจอผู้ที่เขา จี้ตรงใจเรา อย่างนี้เป็นต้น จนวันหนึ่งเราก็สามารถที่จะเห็นแล้วละ ยอมก็ได้ยอมถวายชีวิตบางนั้นนะว่าอย่างไงทำอย่างนั้นสอนยังไงเราทำอย่างนั้นเมื่อไหร่เธอเป็นแบบเนี้ยนั่นแหละ เธอใกล้ถึงมรรคถึงผลแล้ว จิตใจเรา พระจึงสอนไว้เสมอว่าถ้าเราเอาดีกับคนดีใกล้ตัวเราไม่ได้เนี่ย มันยากแล้วนะ เธอจะเก่งในด้านความรู้ทางโลกโลกยังไงเธอจะเป็นคนฉลาดพูดฉลาดคิดแบบไหนเธอจะสามารถทรงสมาธิจิตได้ดีได้อภิญญาสมาบัติมันไม่ได้เป็นประโยชน์กับมรรคผลหรอก ประโยชน์ของการเข้าถึงมรรคถึงผลจริงๆคือจิตที่รู้คุณคน จิตที่ได้แสดงความเมตตาต่อบุคคลที่เขาดีกับเราแสดงความกรุณากับเขานะแสดงความยินดีกับคนที่เขาดีกับเรา แต่คนเขาดีกับเราเนี่ยเขาเขามีโอกาสดีขึ้นเขามีความสุขขึ้นเราต้องทำไมยินดีเลย ไม่มีอิจฉาริษยานะเออยินดีกับเขาโอ้นี่เขาจะได้ตำแหน่งเรายินดีสาธุโอ้นี่เขาจะมีมีความสุขได้ถูกหวยรวยโป เราก็ยินดีด้วย ยินดีกับความสุขเขาด้วยนะ คือคนเขาดีกับเราแล้วเขามีความสุขเราก็ดีใจกับเขา ถ้าจิตเรามีการฝึกตัวเราเป็นแบบเนี้ย มันง่ายมากและปฏิบัติ ไม่ยากเพราะสอนง่าย ว่าตัวเองก็สงบง่ายสอนก็ไม่ยากแหละถึงถึงผล ที่เราต้องการง่าย เราอาจจะพูดเรื่องที่หนักๆไปหน่อยแต่ก็ อยากจะใช้เวลาไม่ให้มันเปล่าประโยชน์ไป เธอฟังเอาไว้แล้วก็ค่อยๆเก็บเอาไว้คิด นอกจากจะดูตัวเราแล้วเราก็เอาไว้ดูคนอื่นเขาด้วย ว่าคนใกล้ๆตัวเราเนี่ย มันดีจริงหรือดีไม่จริง มันดีแต่มันคุยหรือว่ามันดีเพราะว่าเขามีพื้นฐาน ในความตั้งใจที่ดี มันต้องค่อยๆสนิทสนมไปนะไอ้นี่มันใช้เวลาประเดี๋ยวประดาวเล็กๆน้อยๆแล้วมาชื่นชมกันไม่ได้หรอกนะ เธอต้องสนิทสนมคุกคีกันพูดคุยกันไปอย่างน้อยๆก็เป็นปี เวลามันต้องผ่านกันไปเป็นปีเธอถึงจะเริ่มรู้ เห็นในสิ่งที่เขาเป็นยังไงใช่ไหมเพราะว่าบาง ใหม่ๆเขาก็จะ ไม่โชว์ไง ม้วนหางไว้ไม่โชว์ เก็บหางไม่ได้บอกว่าตอนนี้กูเป็นตัวอะไรกูไม่ได้บอกนะ เออ เพราะว่าเราแปลงโฉมเลยใช่ไหมล่ะเขาก็ไม่รู้ว่าเราเป็นตัวอะไร เหมือนยักษ์แปลงกายมาเป็นมนุษย์นะหน้าตาสะสวยสวยงามใช่ไหมล่ะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นยักษ์อย่างเงี้ย แต่เวลาเราไปทำอะไรที่ขัดใจเธอขึ้นมานะ เธอถอดเลย เธอถอดภาพลักษณ์ของเธอเอามาเลยแล้วเธอก็เป็นยักษ์เลย อย่างนี้เป็นต้น คือใหม่ๆแล้วไม่เห็นไม่สามารถไปเห็นรู้ไปเห็นแล้วนะต้องใช้เวลา งั้น การคบคนนะเธออย่าเพิ่งเทใจไปนะ ยั้งใจไว้ก่อน เขาดีก็ อย่าพึ่ง ค่อยๆดูไปก่อนเขาเลวก็อย่าเพิ่งไปดูว่าเขาเลว ดูเขานานๆ ศึกษาเขาเป็นนานๆแล้วเราจะเห็น มันหนีความจริงไปไม่ได้หรอกถูกไหมล่ะคนมันมันต้องหลุดออกมาตามความเป็นเขาอะ ให้เราได้เห็นว่าเนื้อแท้แล้วว่าความเป็นจริงที่เขาคิดเขาทำเนี่ย มันแฝงด้วยอะไรหรือเปล่าแฝงไปด้วยความตั้งใจดีไหมแฝงไปด้วยเมตตาคุณหรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้นนะหรือเขามีความแฝงไปด้วยความโลภ หวังอยากได้สิ่งอะไรจากเราหรือเปล่ามันต้องใช้เวลา แต่เรื่องนี้ก็ไม่น่าสอนพวกเธอเพราะเธอก็แก่แล้ว หลายแดดแล้วว่างั้น ใจ ใจต้องสอนมันอย่างเงี้ย ยังโดนหลอกอีกเลย เออรุ่นนี้ยังโดนแล้วหลอกอย่างเงี้ย หรือว่ารู้ว่าเขาหลอกแต่ก็ยอมให้เขาหลอก <laughs>